I think I let my guard down. Certain things ain't the same now. Hard to navigate these problems. I'm by myself, you're not around. I try to open up, it wasn't good enough. Put in my all and got nothing back. Now I'm stuck in the rain, dealing with all this pain. Why you gotta do me like that? Don't say you love me, then go and leave me. It can't get ugly, trust and believe me. Say it to myself, looks are deceiving. Trying to fight back too far from easy. My life's in your hands. Delilah, don't you know my life's in your hands? Delilah, don't you know my heart turned cold, lost control.
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ วันอยู่ที่ชายหาดบางเสร่ค่ะพอดีวันนี้ค่ะวันมีโปรแกรมจะไปทานข้าวที่ร้านอาหารร้านหนึ่งอยู่ที่ริมบางเสร่เลย ซึ่งร้านเนี้ยวันเคยไปทานมาประมาณปีหนึ่งแล้วค่ะได้นะ แล้วก็ว่าจะกลับไปทานร้านนี้ครั้งหนึ่งก็เลยมีโอกาสขอแวะมาถ่ายรูปริมชายหาดบางเสร่นิดนึงค่ะ จะบอกว่าชายหาดบางเสร่เนี่ยตอนนี้ก็ค่อนข้างเป็นที่นิยมของหลาย ๆ คนเลยนะคะ จะอยู่เลยชายหาดจอมเทียนมาแล้วก็อยู่ก่อนถึงสัตหีบค่ะ ก็ที่สังเกตที่ตั้งแต่ขับรถเข้ามานะคะ ก็จะเห็นบรรยากาศว่าคนนี่แบบมาเล่นน้ำกันเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็สองข้างทางนะคะ ฝั่งหนึ่งเป็นชายหาดใช่ไหมอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นรีสอร์ทร้านอาหารของขายเนี่ยคือก็จะมีแบบคอยบริการนักท่องเที่ยวอยู่หลากหลาย รูปแบบเลยอยากจะได้ร้านไหนแบบไหนก็สามารถเลือกได้เลยค่ะ ของซื้อของฝากชุดว่ายนงว่ายน้ำคือจะมีหมดเลย แล้วก็ชายหาดเนี่ยจากที่สังเกตดูก็จะมีความยาวอยู่แค่ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเองนะคะ แต่ว่าก็ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวมากเลยค่ะสำหรับใครที่ อยากหนีความวุ่นวายนะคะ จากชายหาดพัทยาหรือจอมเทียนเนี่ยลองเลยมาที่ชายหาดบางเสร่ตรงนี้ดูค่ะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งที่เลยที่ ก็จะเงียบสงบลงนิดนึง แต่ก็ยังได้รับความนิยมของนักท่องเที่ยวอยู่ค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ วันก็มาถึงที่ร้านเรียบร้อยแล้วค่ะ ร้านนี้มีชื่อว่า Manga and Hubba ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศในร้านกันดีกว่าค่ะ ตามมันมาเลย ตอนนี้มันก็ได้ได้โต๊ะนั่งเรียบร้อยแล้วทุกคน แล้วก็ตรงที่วันนั่งอยู่เนี่ยค่ะ มันจะเป็นบริเวณด้านในร้านในโซนของชั้นแรกนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศนั่งชิลริมทะเลเลยค่ะ ที่นี่เขามี เอกลักษณ์โดยการที่ว่าแบบพื้นนั่งเขาค่ะ ก็จะเป็นทรายละเอียดสีขาวนะคะ ให้เราได้แบบนั่งสัมผัสทรายกันเลยค่ะ แล้วสำหรับใครที่ไม่อยากนั่งชั้นแรกนะคะ เขาก็จะมีบริเวณที่ชั้นสองค่ะ สามารถมองวิวมุมสูงได้ด้วยนะคะ ก็ขึ้นไปดูที่ชั้นสองได้ค่ะ เกิดใครชอบแบบไหนก็เลือกนั่งกันได้ตามใจชอบเลยค่ะ ก็สำหรับร้านนี้นะ เขาก็จะมีเมนูที่หลากหลายมากเลยนะคะ ตอนแรกก็ก็เข้ามาดูนะคะ ก็เลยบอกโอ้ยอาหารเขามีทั้งอาหารไทยอาหารนานาชาติ แล้วก็ยังมีทั้งขนมเค้กเบเกอรี่ แล้วก็เมนูคาเฟ่ต่างๆค็อกเทลม็อกเทลคือแบบโอ้มีเมนูเยอะมากหลากหลายมากเลย ให้เราแบบมานั่งชิลๆริมชายหาดแบบนี้กันได้เลยค่ะ แล้วก็ที่เนี่ยเขาดีอย่างตรงที่ว่าร้านเขาว่าเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าอ่ะก็จะมีกิจกรรมที่แบบว่าพาย surfboard อะค่ะเขาก็จะพายมาใช่ไหมแล้วก็มาจอดที่ท่าตรงเนี้ยแล้วก็ขึ้นมาทานอาหารบนร้านได้นะคะหรือจะเป็นพวกที่แบบขับเจ็ตสกีหรือเรือสกูตเตอร์เรืออะไรเงี้ยก็เอามาจอดที่หน้าร้านตรงเนี้ยค่ะแล้วก็ขึ้นมาทานอาหารทานกาแฟอะไรเงี้ยบนร้านได้เลยจะบอกว่าร้านเนี้ยนะไม่ได้มาทางบกได้อย่างเดียวสามารถเดินทางมาทางน้ำได้ด้วยนะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์เลยที่จะแบบจุดเด่นของร้านนี้เลยคือไม่ว่าคุณจะเป็นนักกิจกรรมทางน้ำแล้วพาย surfboard มาทานกาแฟหรือว่าจะขับรถมาท่องเที่ยวหรือพักอยู่แถวนี้แล้วเดินมาทานข้าวที่นี่ก็ได้เหมือนกันค่ะ ส่วนเมนูวันนี้นะคะที่วันสั่งมาค่ะมันก็จะเป็นเมนูที่มีทั้งเมนูที่ขายดีประจำร้านเลยนะคะแล้วก็จะเป็นเมนูที่กำลังจะนำเข้ามาใหม่ของทางร้านค่ะพอดีคุยกับทางพี่เขาแล้วพี่เขาแนะนำว่าเดี๋ยวเราจะมีเมนูใหม่เข้ามาด้วยค่ะก็เลยเอ่อก็เลยทำการแบบลองสั่งเข้ามาทานดูนะคะก่อนหน้าที่จะเป็นเมนูอยู่บนโต๊ะเนี่ยก็เลยขออนุญาตเข้าไปเก็บตอนที่พี่เขาทำเมนู cooking ในครัวด้วยค่ะก็เดี๋ยวให้เชฟมาอธิบายให้ฟังว่าเมนูแต่ละเมนูชื่อว่าอะไรกันบ้างค่ะ
ในตัวที่มีอยู่ในเมนูแล้วนะครับของเราก็จะเป็นในส่วนของสลัดนะครับเป็นเป็น butterscotch แล้วก็จะเป็น smoked bacon นะครับผม
ค่ะ
จะเสิร์ฟคู่กับผักสลัดซึ่งจะเป็นของ ฟาร์มกระต่ายที่เราเป็นฟาร์มของเราเองเป็นของทางร้านเองเลยนะครับผม
อ๋อ ก็คือผักสลัดนี่คือปลูกเองเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับผมเป็นแบบออร์แกนิกเราจะมีฟาร์มอยู่ตรงชัยพฤกษ์ครับผม
อืม
ก็เมนูที่สองก็จะเป็นพิซซ่าหน้าปูอัดนะครับผม
ใช่ดูน่าทานมาก
ครับผมของเรานี่จะเป็นแฮมกับปูอัดผสมกันนะครับผมแล้วก็จะเป็นปูอัดที่ทอดกรอบไว้โรยหน้านะครับผมตัวนี้ชีสมอสของเราก็จะเยิ้มๆนะครับออกจากเตามานะครับผมพาสเล่โรย
ค่ะ อื ม ที่จริงมันคือพิซซ่าแฮมปูอัด
นะครับ ใช่ครับผม
แล้วก็เอาปูอัดทอดโรยอ๋อ
ปูอัดทอดกรอบแล้วก็โรยหน้านะครับผมการตอบรับดีมากครับผม
มันก็เลยดูน่าทานมาก
ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นเมนูประจำของที่นี่เลยเมนูประจำของที่นี่เลยใช่ไหมคะ
เมนูประจำครับผมครับผม ตัวนี้จะจะจะขายดีครับผม
ขายดีด้วย
ครับผม
ดูนะคะแค่ดูหน้าก็น่าทานแล้วอะค่ะ
ขอบคุณครับผม
โอเค
ตัวเนื้อนะครับจริงๆแล้วมันจะมีเนื้อสเต็กอยู่แล้ว เราจะนำส่วนของวากิวซัพพลายเออร์ก็คือของที่เจ้าของที่ร้านนี้เลยเข้ามา
ค่ะ อ๋อ
จะเป็นวากิวของญี่ปุ่นเข้ามา แล้วก็จะมาทำเมนูใหม่เพิ่มขึ้นอีกทีหนึ่ง
อืม เมนูใหม่ตัวนู้นเหรอคะ
สองตัวนี้ครับผม
สองตัวนี้ก็จะเป็นเมนูใหม่ของทางร้านอีกอืม
ใช่ครับผม ตัวนี้จะเป็น ribeye นะครับ ส่วน ribeye ก็จะเป็นเป็นครีมครีม
ค่ะ
mushroom sauce นะครับผมแล้วก็มี
ค่ะ
mashed potato ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น filet mignon นะครับ เป็นสันในหุ้มด้วยเบคอนนะครับผม
ก็คือเนื้อเหมือนกัน
เนื้อเหมือนกันแต่เป็นเนื้อส่วน
ค่ะ
tenderloin
อ่าฮะ
นะครับผมเป็นของบริษัท เค เอส เหมือนกันของที่นี่นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็น
อืมเข้าไป
red wine sauce นะครับผม
อืมอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าทานมาก
ครับผมซุปเห็ดนะครับผมเป็นเห็ดรวมนะครับผมของเราจะใช้เห็ด
ค่ะ ซุปเห็ดรวม
สามอย่างผัดผัดแล้วก็มาปั่นปรุงรสด้วยครีมแล้วก็จะเสิร์ฟพร้อมกับ garlic bread ส่วนตัวที่สองก็จะเป็น onion soup เราจะใช้หอมใหญ่ผัดผัดให้ brown เติมสต๊อกเป็นไวน์แดงไวน์ขาวลงไปเราจะใช้ขนมปังเป็น toast แต่เราจะอบพร้อมกันหมดเลยส่วนตัวนี้จะเป็น
อืมอบไปพร้อมกัน
lobster soup นะครับผม
ค่ะ
lobster soup ตัวนี้ก็เป็น ในส่วนของเป็น lobster Canadian ที่เราใช้พวกตัวนี้มาผัด
อืม
มีส่วนผสมของ lobster leek celery แครอทมี paste tomato paste ลงไปเพื่อให้สีมันเข้มข้นขึ้นมานะครับผม
ค่ะ อ๋อ ก็คือซุปสามตัวนี้จะเป็นเมนูใหม่ที่จะเข้ามาที่ร้านนี้เลยใช่ไหมคะโอ้วันนี้โชคดีมากได้ทานเมนูใหม่ของร้านด้วย
ถูกต้องครับผม ครับ
And I can't help stare right there, right there. I'm coming for you, so be patient, dear. Just stay right there.
ไปค่ะ เห็นบรรยากาศด้านล่างแล้วนะคะ เดี๋ยววันพาไปชมบรรยากาศด้านบนกันบ้างค่ะ ตามมาเลยค่ะ ก็ตรงนี้จะเป็นบริเวณชั้นสองนะคะ ซึ่งบรรยากาศชั้นสองนี้สามารถมองเห็นวิวทะเลได้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็บรรยากาศก็ไม่ได้รู้สึกอึดอัดเลย เพราะว่ากระจกของเขาค่ะจะเป็นกระจกบานกว้าง แล้วก็วันจะพามาแนะนำห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องหนึ่งที่ฮอตฮิตของที่นี่เลยจะอยู่ที่ชั้นสองของร้านนะคะคือใครอยากได้ความเป็นส่วนตัวก็มาห้องนี้ได้เลยค่ะ ห้องนี้นะคะเขาจะมีตรงระเบียงด้วยค่ะ ให้เราได้เอามาถ่ายรูปกันได้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นระเบียงตรงนี้เลย
Won't you just stay right there? You're looking at me and I can't help stare. You're looking at me and I can't help stare.
ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านอาหารบรรยากาศดีๆอยู่ริมทะเลนะคะโซนแถวบางเสร่วันก็แนะนำร้านนี้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นนั่งทานเครื่องดื่มหรือทานอาหารชิลๆนะคะร้านนี้จะตอบโจทย์มากๆเลยค่ะวันว่าถ้าใครได้มาร้านนี้แล้วนะคะจะทำให้คุณรู้สึกประทับใจและต้องกลับมาอีกครั้งแน่นอนค่ะ
Stay right there.